เอาละครับกลับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับเอาไงไอหมอคนเดิมครับวันนี้เราจะมากับเกมที่ชื่อว่า Big Bass Splash นะฮะยังอยู่กับค่าย Playmatic เหมือนเดิมเช่นเคยเกมเกมในบรรดาเครือตกปลาเนี่ยเราเล่นมาหลายเกมแล้วแต่เรายังไม่ได้มา Big Bass Splash เลยเดี๋ยวเราจะมาซื้อวันนี้เรามีทุน หกพัน เราจะเริ่มที่ไม้ สองพัน เป็นอันดับแรก เอ้า ไม่มี สองพัน สองพันหนึ่ง ก็ได้ครับ ไป ไม้แรก ลุย เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้จะเป็นไง ไป ขอให้ได้ อ้าว โอ้โธ่กำลังจะบอกว่าขอ เชี่ยว่าวเลยเหรอ มาถึงคือไม้แรกก็ไม่มีหายเลย ฟังจงฟังก์ชันฟิวจง feature ไม่มีหายเลย โอเค ไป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 รอดูรอดูรอดูเผื่อจะดีเผื่อจะดี เวอร์ชันนี้มี feature หลายอย่างนะครับ เวอร์ชันนี้น่าน่าเล่นสำหรับผมผมว่าน่าเล่น feature มันเยอะ แต่ก็บาง feature ก็ดีบาง feature ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ผมจะบอกให้ แต่ตอนนี้เหลือหกหมุน ขอ Fisherman Friend มาก่อน เพื่อนรักนักตกปลามาหน่อยเร็วอีกสามเนี่ย โอ้โห เออ ไม้แรกจะมีกลิ่นเลยมาถึง เฮ้ย เอาดีๆ เอา อีกสองหมุนสองตัว ต้องหมุนละตัว วัดได้ไหม ขอได้ไหมโหไม่มา หมุนสุดท้ายสองตัว จะน่าเกลียดไหมแม้แต่ตัวเดียวก็ยังไม้แรกเราก็ไปแล้ว มันแบ่งแบ่งตั้งแต่มันไม่มีอะไรแล้ว feature อ่ะ มันควรจะมีอะไรให้หมอหน่อยอะไม่มีหายเลย โอเค ไปไม้ที่สองครับ ลุย ขอ feature ดีๆหน่อย feature ดีๆ ก็จะมีอะไรอ่ะ มีเพิ่มตัวคูณ หรือไม่ก็ไปคูณสองเลยใช่ไหมเออ โอ้โหสมออีกแล้วถามจริง ปลาบินสิบตัวใส่สมอเท่เสมอเลยอะไป โอ้โห โอเค มาหนึ่งตัวมาไวถือว่าใช้ได้ ขออีกสามตัวเพื่อนขอให้เล่นคูณสองก่อนหมอขอแค่เล่นคูณสองถ้าคูณสองเนี่ยยังหวังได้นะแต่ถ้าไม่คูณเลยเนี่ยวัดยากไม้แรกโอเคมาสองตัวอีกหนึ่งตัวครับ อีกหนึ่งตัวกับห้าหมุนมีโอกาสมีโอกาสหนึ่งตัวกับห้าหมุนเท่านั้นโอ้ หนึ่งตัวขอแค่หนึ่งตัวเพื่อน ไม่ขอเยอะ อีกสามหมุนที่เหลือสี่หมุน ตัวเดียว มันจะมาสองร้อยอีกมันน่าเกลียด เดี๋ยวเขาจะไม่มาตามแล้วเนี่ย โอ้โหถามจริง โอเค โอ้ยไม้สุดท้ายยังมาเราไปลุ้นกันที่ บวกอีกสิบฟรีคูณสองครับ เราไปลุ้นกัน ก็ถือว่าโอเคโอเคยังพอมีสิทธิ์ได้ลุ้นคูณสอง แต่ต้องมานะประเด็นคือคนตกปลาต้องมาถ้าไม่มาเลยนี่แย่นะ คูณสองไม่มีนี่รถมารถมาโอ้โหบิ๊กฟุตบิ๊กฟุตบิ๊กฟุตยิงบาซูก้า ปลาขึ้นเท่าไหร่ปลาขึ้นเท่าไหร่ปลาขึ้นเท่าไหร่ ก็ โอเคอยู่รวมๆมองผ่านๆแล้วก็ถือว่า โอเคโอเค โอเค พันสี่ก็ถือว่าโอเคโอเค ขอมาอีกขอมาอีก มาอีกสักหน่อยนะคูณสองจะได้รอบเดียวมันก็น่าเกลียดเกินไป รอบที่แล้วก็ไม่จ่ายเรานะเพื่อน อุ้ยเอาดีดิ เอาดี เฮ้ยมาตัวเดียวจริงอะ โอ้โห เจ็บลึกบาดแผลอีกแล้ว โอเคโอเค เราซื้อสองหนึ่งได้หนึ่งแปด เฮ้ยอ๋อโอเคตามนั้นแล้วกัน เออมาดูมันมีเท่าไหร่วะเบ็ดอาถรรพ์ปะเนี่ยสองหนึ่งเนี่ย ปลาสองสี่เลยไม้ตะกี้ไม่แจก เพิ่มไป ไปครับ ตึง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  ขอ feature กันหน่อยเถอะจะรองเท้าบูทอะไรน่ะ ไม่เอาเนี่ย เฮ้ยสามไม้ไม่ไม่ได้ feature เลยสามไม้มันมันมันเกินไปเปล่าวะ หมอว่าเริ่มไม่ใช่ละ หมอว่าเริ่มไม่ใช่ละ โหเกินเกินแบบเกินทุเรศ ตกปลารูปแบบอื่นยังไม่อย่างนี้นะ อันนี้มันเกินไปนะ โหแล้วไปแล้วห้ายังไม่มาสักหนึ่งคนจับเลยโอ้โหแล้วต้องการสี่ โอ้โห โอ้โห ถามจริงๆ ก็คืออีกสามไม้ที่เหลือต้องมาไม้ละตัวมันนั้นไม่ได้ไปต่อ โอ้โห โอ้โหหนักจัด เฮ้ยทำไมวันนี้มันทรงอย่างนี้วะเนี่ย ทุเรศว่ะผมบอกเลยวันนี้แม่ง โหทุเรศจัด ผมพูดเลยนะวันนี้แม่ง โห เดี๋ยวกูระเบิดบ่อแม่งเลย ไปอีกหนึ่งไม้รู้กันว่าจะได้คืนไหม นี่ feature feature มันดึงเนี่ยถ้าใครหมุนนอกก็จะมี feature นี้เหมือนกันนะดึง scatter กลับขึ้นมามันจะมี ถ้าแบบว่าไม่ซื้อ หมุนก็มีนะผมเล่นเคยเคยปั่นแล้ว ไอ้เหี้ย สี่ไม้กูไม่ได้ feature จากมึงสักไม้ โอ้ หัวร้อนเลยว่ะ โอ้โหหมอว่าพังแบบวันเนี้ย ดูทรงแล้วทรงไม่ค่อยดีหมอว่าแย่หมอเจ็บอีกแล้ว โอ้ ไม่มี feature ด้วยมาแต่คนตกปลาแล้วบาซูก้ากูไปไหนอะ โอ้ โห โอเคครับมอบ ไม่ได้ลุ้นแน่นอนสองตัวเป็นไปไม่ได้ โอเคยังไงวันนี้เราก็ดูแล้วก็ อย่าทำตามนะฮะไม่แนะนำเลย ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะวันนี้แบบว่าบอกเลยว่าเจ๊งหนัก เบาได้เบานะเกมนี้ เจ๊ง ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามช่องเอาไงหมอในช่องทาง YouTube ด้วยนะฮะแล้วก็ อยากให้เล่นเกมไหนค่ายไหนอะไรคอมเมนต์ไว้ได้นะฮะอยากลองเปลี่ยนค่ายแต่ว่าพอดีผมไม่ค่อย ถนัดค่ายอื่นเท่าไหร่ สำหรับวันนี้บอกได้คำเดียวว่ายับ แล้วเจอกัน บาย